ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรานำท่านผู้ชมมาเยี่ยมแปลง อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรา ได้มา นำผลิตภัณฑ์แป๊บนะครับหัวเชื้อจุลินทรีย์ชนิดเข้มข้นแป๊บนะชื่อแป๊บคือทำงานรวดเร็วทันทีทันใดนะครับทำงานแล้วก็ฉีดพ่นกันโดยที่ว่าผมนำผลิตภัณฑ์จากซองเล็กๆนะครับ มาให้เกษตรกรได้มีความเชื่อมั่นก่อนที่จะใช้ หลังจากนั้นเราก็ ให้แจกไปสักวันนั้นก็ฉีดแล้วทุกร่องเลย แล้วก็ให้ซองเล็กไว้อีกก่อนเดินทางกลับ ก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้มาเยี่ยมเลยนะครับ วันนี้เรามาอีกครั้งหนึ่งพร้อมทีมงานชุดเดิม แล้วก็อยากจะสัมภาษณ์ เพราะว่า พี่รวยคือผู้ที่เป็นพ่อของเกษตรกรนะครับ เป็นผู้ได้ใช้และสัมผัสอยู่ตลอดหลังจากที่ได้ใช้ครับ อยากถามความรู้สึกนะครับ วันนี้เป็นไงบ้าง
อ๋อดีขึ้นเนาะ
ครับ
ดีขึ้นมากแต่ว่า
ดีขึ้นแล้วก็แปลงนี้เห็นเราเห็น
เออ เออ เออ
วันนั้นนะ
เออ
คนละเรื่องกันเลย
เออใช่คืออายุการปลูกเนี่ย
ครับ
เวลาเราปลูกแล้ว อีกแปลงที่ไม่ใช่ยานะ
ครับผม
ใบมันจะเหลืองหมดเลยมันจะขึ้นเชื้อราหมดเลยแต่ตอนนี้ไอเนี้ยมันจะไม่ขึ้นเชื้อรา
ครับ ครับผม
แล้วดูยอด
นี่ครับยอดออกตลอดต่อเนื่องเลยครับ
นี่ลู กเยอะยอดเยอะ
นี่ครับ
และแตก แล้วก็ไอการอยู่ของไอ
การเจริญเติบโตครับผม
การเจริญเติบโตเนี่ย การเจริญพันธุ์เนี่ยอายุยาวกว่า
ครับผม ยาวกว่าธรรมดาเขาจะเก็บ
อ่า
กี่เดือนครับทั่วไปนี่ถ้าไม่ใช้แป๊บนะถ้าไม่ใช้แป๊บ่
ไม ถึง2 เดือนมั้งมันก็ไปแล้วนู่น
โอ้ ก็ไปแล้วใบเหลืองแล้ว
นู่นแรงนู่นก็ ปลูกพร้อมกันน่ะ ใบเหลืองหมดแล้ว
ใบที่ว่าแปลงที่อยู่ห่างกันใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ใบเหลืองหมดแล้ว อยู่ห่างกันนะ แต่ไม่ใช่ยาตัวนี้
ครับไม่ใช้แป๊บ
ไอ้นี่ที่ใช้ยาตัวนี้
ครับนี่เราใช้แป๊บ
ใช้ปุ๋ยนะเป็นปุ๋ย
ใช้ของเราเป็นจุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์อย่างเดียวเอาละครับ
ปุ๋ยตัวนี้ ใช่
จุลินทรีย์
ครับ
เนี่ยดูลูกได้เลย
เอาพาครับไปเดินข้างในครับลองเดินชมข้างในครับบรรยากาศนี่นะครับนี่เอาเลยครับนำหน้าเลย
ดูเลยดูลูกเลยดูเลย
กินนั่นเองนี่ไม่ว่านะไม่ว่าใบนี้ยังมันซึบเลย
เอาแป๊บนำหน้าเลยครับ ครับนี่ดูนะครับใบไม่เหลืองนี่เข้า
โลกให้ในโลกไม่มีเรื่องโลกอุดมสมบูรณ์
คือธรรมดา2 เดือนก็เก็บแล้วหรือว่าพับไปแล้ว แต่นี่ยังได้เก็บต่อเนื่องลูกโอ้โหดูผลผลิตสิครับ นี่ฮะ
เจ็ดวันเลยนี่นะ
ทุกวันเลย
ครับ
รัก
อันนี้เกษตรกรมาซื้อถึงสวน
เก็บเลยกี่วันมาเก็บเลยกี่วัน
อันนี้เขามาซื้อถึงสวนหรือว่าเราไปขายครับผม
มาถือตึงส่วนเลย
โอ้สุดยอดมากๆครับ
อ๋อมาซื้อตึงชวนช่วยยิบแต่ว่าเรามัน
ไม่มายกกันในส่วนเลยมายกในแปลงเลย
ครับผม
เป็น
ห้ามหมดเลยเก่งเลย
นี่น่าภูมิใจมากๆเลยครับดูบรรยากาศที่ครับ
ซึ่งนี่วัวเจ้านี่ตัดแล้วตอน
ร่มรื่นแล้วก็เขียวสุดยอดมากๆนะน่าตื่นเต้นมากๆโอ้โห
เย็นจะต้องตัดลาตอนเย็น นี่ตัดลาตอนเย็นนี่ปลอไม่งั้นพอวายตัวเช้ามันจะแก่หมด
ครับ แล้วร่มรื่นนะครับบรรยากาศไม่ร้อนด้วยนะครับ
ปกติใบมันจะแดงนั่นเลยนะ
มันเรื่องนะ
ครับธรรมดาทั่วไป2 เดือนก็หมดแล้วครับ
มันจะเลือกเอาไว้เลย
นี่ครับผมให้ชมบรรยากาศ
เนี่ยมัน
นะครับ
ใบมันจะเป็น
นี่มันจะ
ธรรมดาทั่วไปถ้าเป็นที่อื่นนี่ก็จะ
นี่คือการเชื้อรา มันจะเป็นเชื้อราแบบนี้
เรียบร้อย ครับที่อื่นนะนี่ตัวนี้เห็นไหมครับ ยอดมากๆเลยครับ จากวันแรกที่มานะครับบรรยากาศไม่ใช่เป็นแบบนี้นะครับตอนนี้โอ้โหใบนี่คลุมเหมือนอุโมงค์เลยครับ
นี่ตรงนี้แต่เล็กโรงเรียนโรงเรียนไม่มีอะไร
ครับ
ตอนนี้กำลังเลย
ดูเลยครับบรรยากาศโอ้โหนี่ผมให้ดูรอบๆเลยนะครับ
กำลังเลยเนี่ย
เอานำหน้าเลยครับเดินครับไปดูเลย คือออกเต็มที่เลยนะครับออก
โยดนะโย
ยอดนี้ก็ออก
ดอย่างนั้นพอ
คือผลผลิตยัง
ที่ว่าไอ้นี้จะไปทดลองไอ้นี้สักทีนะ
เก็บได้อีกยาวนานครับ
ไอ้ สักโลงไอ้ยาวกว่านี้ไอ้ มาลาน
นี่ครับ โอ้ดูบรรยากาศดิครับโอ้โหรอบๆแปลง ของบวบเกษตรกรที่นี่นะครับสุดยอดมากๆดูผลผลิตดิครับ
เขามารับตึงชวนเราเลย
ยาวด้วย
ติดต้องไอ้ที่ว่ากัน
การ
โอ้
เราไม่
นี่ครับท่านผู้ชม
ไปกันนะ
เก็บได้ยาวนานแล้วก็ 4-5 เดือนนี่สบายมาก
ติดต้องกันไม่ได้ที่ว่าเรามันไม่ต้องไป
ไม่ต้องดิ่งหน้าเลย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องไปนะก็เหมาทั้งทวน
ครับเอาเลยนำหน้าไปครับ ไปตรงนู้นก็ได้มา
ไปเพลงนี้ก็ได้
อันนี้ก็อันนี้มันแฉะนิด เดี๋ยวไปตัดต่อนะครับ นี่ให้เห็นบรรยากาศนะครับ เห็นไหมฮะโอ้โห เห็นแล้วตื่นเต้นแทนเกษตรกรนะครับ
ไม่ไอ้ ส่วนมากก็คือว่ามีปัญหาก็ไอ้หมดจำตัวนี้
นี่นะครับถ้าเกษตรกรในเมืองไทยนะครับ
มันเป็นตัวเก่งแค่ตัวบิน
ถ้าเกษตรกรในเมืองไทยนะครับนี่นะครับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เก็บนะครับนี่เข่งเตรียมไว้เรียบร้อยเลย
นี่เป็นเรื่อง
นี่คือเราต้องท่วงแบบเนี้ยถ้ามันกดมันนั่นเลยคือต้องท่วงแบบจะนิติว่าให้มัน
นี่วิธีนะครับเป็นภูมิปัญญาคือให้มันผลตรงก็ใช้วิธีถ่วงนี่
ให้มันตรง เพราะถ้าไม่นั้นแล้วมันจะงอหงิกงอ
โอ้โหตื่นเต้นเลยนะครับเห็นบรรยากาศนี่
ดูเลยนี่เข้าไปเลย
มันคนละเรื่องกันเลยกับวันเรามาครั้งแรกนะครับ
โอ้
จริงไม่นะ
แล้วใครไปนึกว่าหลังจากนั้นโอ้โหผลผลิตมันออกสุดยอดไปเลย เอาพี่รวยถามนิดหนึ่ง ถ้าเกษตรกรได้ใช้แป๊บของเรานี่ ทั่วประเทศนี่มันจะเกิดอะไรขึ้นพี่รวย
มันจะเกิดอะไรเกิดรายได้มากเพิ่มขึ้น
นี่
คือจากเราใช้ถ้าใช้ยาต้นตัวอื่นอะ
ครับผม
ซองหนึ่งป๋องหนึ่ง
ครับ
1,800 1,500 2,000งี้แต่
ไอ้นี่ซอง 400ครับผม
ซอง 400 แล้ว400คุณใช้ได้ตลอดอายุการใช้งานมันเลย
ใช่แล้วก็เวลาฉีดนี่ใช้ช้อนเล็กนิดเดียว
ฉีด นิดเดียว
ช้อนกาแฟเล็กอ่ะน้ำ20 ลิตรอ่ะ
เราลงทุน 1,000 เดียวใช้ได้ตลอด
ครับผมโอ้โหคุ้มค่าเลยแล้วเก็บยาวนานนะครับเก็บยาวนาน
มันคุ้มค่า แล้วก็ลูกนี้มันจะดกมากเลย
โอ้โหดีดูดิครับเดี๋ยวดูผลนี่มันยาวโอ้โห
และที่การแตกยอดดูยอดได้เลย
สุดยอดเลย
ยอดมันเยอะยอดมันแตกเยอะ
ยอดเยอะผลผลิตก็ยิ่งออกเยอะนะครับยิ่งยอดยิ่งออกนะครับ
มันเยอะ ใช่
อันนี้ก็เช็คเลขที่ว่าชุด
แล้ว
ประมาณกี่เดือนแต่ว่าพอเราเก็บเกี่ยวเป็นประโยชน์ดี
โอ้โห สุดยอดธรรมดามัน2 เดือนตอนนี้เข้า
ไม่มี
เดือนที่
กำลังย่างเดือนที่3แล้ว
โอ้โห
เดือนที่สาม
ยังเขียวสดอยู่เลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะยังเขียวสด
เหมือน
บอกสถานที่ที่นี่หน่อยพี่รวย
อ๋อ
ที่นี่เป็น
ที่นี่หมู่3ตำบลบ้านขาว
ครับ
อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาเนาะ
นี่ครับสงขลาระโนดนะครับ
ระโนดตรงนี้หมู่ที่ 3
นี่แหละเป็นแปลงนี้ตอนนี้ผู้คนผ่านไปผ่านมาแวะถามไหมครับพี่ตอนนี้
ถาม
ว่าใช้อะไรเห็นไหมเขาก็ต้องสงสัยอยู่แล้วว่าทำไมมันสวยงามเขียวนาน
มันเขียว แล้วมันอยู่ได้นานอ่ะมันไม่ใบไม่เหลืองเลย
โอ้โห ดูนะครับท่านผู้ชมเห็นไกลๆนี่ผลผลิตทั้งนั้นที่ห้อยอยู่นะเห็นไหม
ดูได้เลย ไม่เหลืองใบเดียวดูได้เลย
คือเป็นความภูมิใจของเกษตรกรนะครับเพราะว่าเกษตรกรถ้าใช้แล้วนะ
ใบมัน สมบูรณ์
แล้วก็นี่ใบนี้นี่ใบนี้
ครับดูใบ
ดูได้เลยดูใบ
นะ
มันจะสมบูรณ์มาก
สมบูรณ์คลอโรฟิลเขียวนะครับ
ใบใหญ่อ่ะใบมันใหญ่แล้วก้านของใบนี่มันใหญ่
โอ้สุดยอดมากอ้าวพี่พงษ์ถามความรู้สึกจากวันนั้นวันที่มาฉีดวันแรกกับวันนี้เป็นไงบ้างพี่พงษ์โอ้โห
มันแตกต่างกันเยอะเพราะว่ามันความอุดมสมบูรณ์ของไอ้
ครับของแป๊บครับจุลินทรีย์ครับ
ปุ๋ยแป๊บจุลินทรีย์ตัวนี้มันคิดว่าผลผลิตมันได้เพิ่มขึ้นแล้วก็
โอ้โหสุด
มัน
อีกอย่างปกติมันถ้าไม่ใช้ปุ๋ยแป๊บตัวนี้มันก็ ระยะเก็บเกี่ยวแค่ประมาณ2
ครับครับ
เดือนนี่ย่างเข้าเดือนที่สาม
ครับ ครับมายกโชว์
ย่างเข้าเดือนที่
โชว์ซองเล็กนี่เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับนี่กล่อง
สี่
หัวเชื้อ
ใหญ่นะกล่องใหญ่มี10 ซองนะครับกล่องเล็ก1ซองนี่ก็พอใส่แล้วก็10ซองนะครับมีช้อนให้เรียบร้อยเลยนะครับ
อืม
อยากให้
มัน
เกษตรกรทั่วประเทศได้เห็นความสำคัญนะครับแล้วหนึ่งลดต้นทุนลดปุ๋ยทางดินด้วยนะครับ
แล้วดินนี้ที่โคนดินนี้ที่ดินนี้ตรงนี้นี่ที่ดินอย่างนี้มันจะไม่ขึ้นเชื้อรา
ครับผม ครับผม
มันไม่มี
เพร
เพราะจุลินทรีย์ทำ
เชื้อ
าะไอ้ตัวเนี้ยมันไปฆ่า
งานครับ จุลินทรีย์จะฆ่าหมดเลยฆ่าพวกเชื้อราในดิน
ใช่ มันจะไปทำปฏิกิริยาในดิน
นี่ครับ
แล้วก็นี่ดูโคนดู
นี่จากปากผู้ใช้เลยครับผมครับ
นี่คุณดูใบนี่ใบแรก ใบแรกยังไม่มีเหลืองเลยแต่ที่ผมไม่ใช้ใบแรกเน่าหมดแล้วเปื่อยหมดแล้ว
โอ้ ครับ อ๋อ
เหลืองหมดแล้วเหลืองมาแล้ว
นี่สุดยอดเลยครับนี่เราฟังคำกล่าวจากผู้ใช้โดยตรงเลยนะครับ
นี่คือใบดูใบใหญ่
นี่ใบที่ปัจจุบันนะครับ
ใบมันใหญ่
แล้วใบแรกก็ยังไม่เหลืองไม่ตายเลยครับผมโอ้โห
ใบแรกไม่เหลืองเลย ใบแรกเลยดู มันดีจริงไม่ใช่ยอแต่ใช้ได้เลยรับประกันได้เลยนี่
ครับผม ครับ เอาอยากถามพี่รวยอยากถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมทางบ้านนะอยากโทรถามพี่รวยบอกเบอร์โทรหน่อยครับ
อ๋อ
เบอร์โทรพี่รวย
062
062
746
746
8704
8704นะครับเผื่อมาอยากจะมาดูแปลงมาเยี่ยมแปลงได้เลยนะครับสอบถามความจริงจากปากผู้ใช้เลยนะครับผมจะขึ้นไว้ให้ที่จอด้วยนะครับ
ใช่ใช่ และรับประกันได้เลย
ครับผม
ถ้าใช้ไม่ดีจริงไม่ได้ผลจริง
ยินดีคืนเงินนะ
ยินดีคืนเงินเลย
เราการันตีกันนะครับผมนี่จาก
รับประกันได้เลยการันตีได้เลย
งานนี้หกนั่นเลย
ผู้ใช้โดยตรงเลยครับผม
ผมเลย
คือมีความเขียวชอุ่มนะครับ
คือที่ดินนี้มันจะไม่ขึ้นเชื้อรามัน
ไม่ขึ้นเชื้อราเพราะจุลินทรีย์จะกินจะล้างหมดเลยครับผม
ใช่ ใช่ นี่ขนาดฉีดทีเดียวถ้าผมฉีด3
โอ้โห
ครั้ง4 ครั้ง5 ครั้งนี่ไม่รู้จะเป็นยังไง
ครับผม ครับนี่เราฉีดผมว่าคือไม่เกิน2 ครั้งนะหลังจากนั้นวันนั้นผมก็ผสมให้ หมดแล้วผสมทุกๆแปลงที่
เพราะยาที่เรามาใช้นี้เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเอาอยู่ไหม
ครับ ใช่ตอนนั้นเราก็ไม่คิดใช่
เรายัง ไม่เชื่อมั่นไง
ใช่เพราะว่าทุกคนยังไม่เคยใช้ครับผมพอใช้แล้ว
ใช่ แต่ตอนนี้ เชื่อมั่นแล้วปีหน้า
เชื่อมั่นครับ 100% นะ
ผมทำใหม่ก็ปีหน้าเนี่ย
เต็มพื้นที่ครับ
เต็มพื้นที่ผมจะเอาตัวนี้ทั้งหมดไม่ใช่อย่างอื่นเลย
ครับผม
นี่คุณดูยอด คุณไม่เชื่อเลยคุณดูยอดได้เลย
สุดยอด เดี๋ยว
ยอด
ดูนะครับยอดโอ้โห
นี่ยอด
ออกเห็นไหมฮะ
นี่ยอด มันแตก
แตก
ดู
ไปต่อเนื่องเลยนะครับ นี่ยังเก็บได้อีกยาวครับผม
แล้วคุณดูได้เลย
นี่นะครับยอด
ลงทุกต้นเลย
ลงทุกข้อ
ทุกข้อเลยลูก
สุดยอดเลย
ไม่ใช่อวดสรรพคุณ